สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษีไศลมาแล้วมาแล้วมื้อนี้มาพ้องัวฝูงใหญ่ครับ งัวฝูงใหญ่เลยเลยครับนี่ผมมาพ้ออยู่บ้านเพิงครับ มาพ้ออยู่บ้านเพิงครับเป็นงัวที่ฝูงใหญ่แห้งที่สุดครับ เป็นงัวไทยกลาง ไทยกลางครับไทยน้อยก็มีครับมีหมดทูแบบครับ งัวเพิ่นผูกงัวเพิ่นนี่คือว่า เราเลี้ยงอยู่บ้านเพิงเพียวมาศครับ เนี่ยบ้านเพิงเพียวมาศ งัวนี่อยู่บ้านเพิงครับบ้านเพิงเพียวมาศครับ นี่เป็นฝูงใหญ่ครับอยู่ประมาณเจ็ดสิบโต้เพิ่นว่าครับเจ้าของเพิ่นบอกผมว่าเจ็ดสิบโต้ครับ เนี่ยผมมาถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ เจ็ดสิบโต้เลยครับบ่แม่นน้อยๆครับ ผมเห็นที่แรกผมก็ตกใจเลยว่างัวคืออย่างหลายเถอะครับ นี่เจ็ดสิบโต้ครับผมมา บรรยากาศก็คือแรงๆเนี่ยครับนี่เรายังบ่ทันได้เอาเข้าคอกเลยครับประมาณบ่ายสี่โมงครับนี่คือบ่ายสี่โมงครับ นี่ครับ หลายเลยครับงัวเล่าเจ็ดสิบโต้ครับฝูงใหญ่เลยครับ เนี่ย นี่ครับผมให้เบิ้งครับ นี่คือมันเป็นกินบอลเดียวครับผมสิดึงกล่องให้เบิ้งเลยครับนี่นี่ครับนี่นี่ เจ็ดสิบโต้ครับ พุ่นครับกระจายกันเลยครับกระจายกันไปแถวเลยครับพุ่นคือว่ามันอยู่ใกล้ครับนี่ ผมกับบ่กล้าเขาไปไกลเนี่ยผมกับยานคือกันครับ <laughs> เพราะว่างัวมันบ่แม่นงัวเฮาเนาะครับพุ่นครับพุ่นพุ่นพุ่น คนเบิ่งอยู่สองคนครับเจ้าของเล่าครับหลานเล่าครับพุ่นหลานเล่าครับ พุ่นหลานเล่านี่ครับ ผู้เบาครับเพิ่นมาซอยครับนี่หลานเล่าครับ เนี่ยผมขออนุญาตเพิ่นเลยละเพิ่นให้ทายครับเพิ่นว่าทายได้เลยครับ เราขายโต้ถึกไปแล้วหกโต้ครับแต่งัวมันถือแห้งครับเราว่าถือแห้งเราก็บ่ขายบัดนี้เราขายไปแล้วหกโต้เป็นเตโต้ถึกหมดเลยครับ เราก็บ่ขายบัดนี้เราว่ามันถือแห้งเกินไปเราว่า ได้โต้หนึ่งเก้าพันเราว่า เราก็บ่อยากขายแล้วเราเสียดายงัวเราแต่เราบ่ได้เดือดร้อนหยังหรอกครับเราว่ามันดื้อเราเลยขายครับ นี่ครับเบิ่งที่ละครับ หลายเลยครับ เจ็ดสิบโต้ครับเป็นฝูงใหญ่เลยครับบ่แม่นน้อยๆครับฝูงใหญ่เลยได้ครับนี่ คือให้เบิ่งครับ นี่ครับ เบิ่งที่ละครับ บ่แม่นน้อยๆเด้อครับพูนอยู่ใกล้ๆพูนกับแม่น ผมยังมาท่านอยากไปอยากย่างไปอยากงัวเพิ่นตื่นนะครับ เนี่ยเราไล่เราไล่มาเลยนี่ครับนี่เลยเราไล่มา เนี่ยเราไล่มาอีกครับนี่อีกฝูงหนึ่งเลยครับนี่ฝูงหนึ่ง เนี่ยกำลังเนี่ยน้อยมีเยอะแยะครับ นี่นี่ เนี่ยน้อยขาวๆนั่นมีเยอะแยะครับ นี่ครับนี่นี่นี่น้อยขาวๆดีครับนี่อีกฝูงหนึ่งครับนี่ฝูงหนึ่งนี่เบิ่งครับ เออนี่นี่นี่ หลายครับบอกกันง่ายๆหลายเลยล่ะ พูนออกลูกอีกหลายครับบางมื้อเช้าก็ออกอีกเพิ่นนะ ออกอีกบางมื้อเช้า หลายแห้งครับ แล้วก็โต๊ะอ้วนทุกโต๊ะครับบ่มีโต๊ะจอยครับอ้วนทุกโต๊ะครับ เมืองที่ละครับ อ้วนทุกโต้เลยเลยครับ โตจอยบ่มีเลยครับ เนี่ยผมสิ พยายามย่างเขาไปไกลๆแต่ผมก็ยานคือกันครับพอไปเป็นงัวฝูงใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ หลายแห่งครับ นี่ครับเบิ่งมันแนมที่ละครับ พูนครับ นี่ ให้เบิ่งเลยครับ หลายครับ บ่แม่นงัวธรรมดาเลยครับงัวอะไรตั้งแต่ลูกคอกขึ้นมาครับ เราเลี้ยงไว้ดีเรามีเจ็ดสิบโตนี่บ่แม่นธรรมดาครับ เจ้าของก็บ่ได้อันนี้เลยครับ ผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าเลี้ยงครับ กับหลานชายครับ นี่ครับ อ้วนทุกโตเบิ่งที่ละครับอ้วนทุกโตเลยครับนี่ผมให้เบิ่งครับ พูนครับ พูน ผมให้เบิ่งเลยครับพูน พูนทุกโตเลยครับ ไทยกลางไทยหน่อยมีหมดครับผสมกันหมดครับอยู่ดี พูนครับ บ้านเพิงเพียวมาดครับพิกัดเพิ่นครับอยู่บ้านเพิงเพียวมาดครับงัวเพิ่นครับ นี่ นี่ครับผมเสียเบิ่งครับดีอีกครับ คือว่าสวยๆงามทุกโตครับ นี่ งัวว่ามีโตขี้หายนะครับอ้วนทุกโตครับ งัวเราปล่อยแล้วมันเลยอ้วนทุกโตครับ นี่ก็แม่ลูกอ่อนครับพูนกำลังออกครับ <laughs> เดี๋ยวลูกเพิ่นกำลังย่างอยู่ครับ งามครับ แล้วก็มีแต่โตงามสำครับ อวบอวบ อวบอวบทุกโตครับบ่มีโตจอยครับ นี่ครับ ผมสิให้เบิ่งครับ เป็นงัวที่คอกใหญ่ที่สุดครับในบ้านเพิงเพียวมาดครับ คอกใหญ่ที่สุดเลยครับนี่ เป็นผู้เฒ่าได้ครับเลี้ยงกับหลานชายครับ บอกกันง่ายๆอ่ะรวยเลยเหรอครับ <laughs> เจ็ดสิบโตครับ บ่แม่นน้อยๆครับ เมืองที่ละครับนี่ผมสิสาดสาดกล่องให้เบิ่งครับมันมาถ่ายยังบ่แรงมันเป็นจังซี่ล่ะครับ นี่ครับ สาดกล่องให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับ นี่เฉพาะยืนอยู่บนนี้นี่กินเฟี้ยงเลยครับนี่ เนี่ยยืนกินเฟี้ยงครับ เบิ่งที่ละครับ งามอีหลีครับ งามบ่แม่นอีหยังเลยครับมันอ้วนทุกโตครับพูนพูนพูน ทั้งพูนอีกครับใกล้ๆนั่นก็แม่นเลยครับ ใกล้ๆพูนพูนครับแม่นหมดครับ พูน ผมย่างไป มันใกล้แห้งครับผมเลยย่างไปบ่ผมเอาแบบบอลบอลใหญ่ๆมันเลยครับนี่ นี่ครับบอลใหญ่ๆเลยครับนี่กวดมานี่เลยครับนี่ นี่ไล่มานี่ครับนี่เฉพาะอยู่นี่ก็สี่สิบแล้วครับ นี่ครับกวดมาครับ มีทุกรูปแบบครับงัวอยู่นี่ ไทยกลางไทยใหญ่ไทยน้อยมีหมดครับเราเลี้ยง พูนเจ้าของเราอยู่พูนครับเจ้าของเราอยู่พูน พูนเจ้าของเราผู้เฒ่าได้ครับพูนบ่ได้ธรรมดาได้ครับ หาเก็บเขาพร้อมครับ นั่นครับอืมนี่แหละเจ้าของเพิ่นครับ เราว่ามันถือส่วนนี้เราเลยบ่ขายนี่แหละครับเราขายไปแค่หกโต้เราก็บ่ขายอีกแล้วว่ามันถือแห้งโพดเราบ่ได้เดือดร้อนหยังเนาะครับนี่ครับ นี่ครับน้อยๆแน่ๆมีเยอะแยะได้ดิครับ มีเยอะแยะครับ ผมจะให้เบิ่งเลยครับ กินเฟี้ยงครับ ตอนนี้คือกินเฟี้ยงเลยครับ สบายอูแล้วครับ บ้านเพิงเพียมาศครับวันที่สิบสามครับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับอย่าลืมครับวันที่สิบสามปฐมบันเทิงศิลป์ครับ แยกหัวสร้างหัวสร้างก็มีคือกันครับ หัวสร้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเบาถึงหมอลำครับ นี่ครับมาเบิ่งงัวนะน้ำกันพร้อมครับนี่ สิบสามกับปฐมครับอยู่บ้านเพิงเพียมาศครับนี่ครับ เบิ่งงัวไปน้ำครับนี่ เบาถึงหมอลำ ไปน้ำครับ นี่แหละครับ อ้วนๆทุกโต๊ะเลยครับนี่เบื้องที่ละครับแม่นี่ก็อ้วนครับนี่อ้วนทุกโต๊ะเลยครับนี่ทูน งัวเรามีแต่โต๊ะอ้วนครับ นี่ครับ นี่ครับกินเฟื่องเก่งครับเบิ่งเลยครับนี่ อ้วนอ้วนทุกโต๊ะครับ เขาไกลบ่ได้ครับย่านครับย่านมันไหลส้นครับ อยู่ในระยะซ้ำนี่แหละครับ งัวฝูงใหญ่ครับ พูนครับผมให้เบิ่งครับ พูนครับ นี่ครับดึงกล่องให้เบิ่งเลยครับนี่ นี่ครับน้อยๆแน่ๆมีเยอะแยะเลยครับเต็มอยู่ครับบ้านเพิงเพี้ยวมาศครับพิกัดของเพิ่นครับบ้านเพิงเพี้ยวมาศครับ บ้านเพิงเพี้ยวมาศอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ครับ ฝูงงัวใหญ่เลยครับ งัวบ้านๆครับ งามๆทุกโต้ครับบวบทุกโต้ครับดีรุ่นนี้ก็มีครับนี่ นี่ผู้นั่งผู้นี้ก็นั่งเฝ้าครับนี่หลานชายเล่าครับนี่นี่คือหลานชายแล้วครับนี่ นี่ครับมีมีหน้าที่เลี้ยงกองครับ เลี้ยงงัวซอยเพิ่นครับ เออเดี๋ยวหลานชายละหลานชายแล้วครับอ่าผู้สาวผู้ใดมากับมาหาเด้อดีครับ งัวงามๆเลยครับมีแต่ตัวงามครับทุกโต้ครับ นี่ครับ อันสนใจกับเขามาเบิ่งครับอยู่บ้านผึ่งเพียวมาศครับ ถามหาเลยครับเจ้าของเพิ่นซื้อหยังหำ ยายลุ่มบ่ ยายลุ่มครับยายลุ่มบ้านผึ่งเพียวมาศครับยายลุ่มบ้านผึ่งเพียวมาศครับเขาหูหมดแล้วครับ อันเฮาอยากขอแบ่งเพิ่นกลับมาเว้ากับเพิ่นเอาครับขอแบ่งแหน่ไปเลี้ยงแหน่ เว้ากับเพิ่นว่า ขอแหน่จักโต้สองโต้ครับเพิ่นอาจสิใจดีดิแบ่งให้ครับ นี่ครับ แต่จะให้เล่าราคาถือหลายเลย ให้เล่าราคาถือหลายเราก็บ่ขายเลยครับ นี่ครับ นี่ครับมีแต่ต้นงามเลยครับงัวเล่าอวบๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับผมใหญ่ไปครับ นี่ครับ งัวบ้านๆครับ นี่แหละครับ ผมมาเห็นสองมือเลยครับผมว่าผมสิมาถ่ายให้เบิ่งครับ มือแรกผมมาผมไปเห็นงัวครับมือสองมาอีกบ่เห็นงัวครับมาเห็นมือที่สามครับนี่แหละครับอยู่นี่ มือที่สามผมถึงเห็นงัวเล่าครับเราไปเรียกหลายบอลครับนี่ครับ เจ้าของเราบ่ได้สนใจหยังหรอกครับให้แต่หลานชายเลี้ยงอยู่นี่ครับ พูนเพิ่นไปหาเก็บ เขาอยู่พุ่นอยู่ รายได้พิเศษครับเก็บเขาพร้อมครับ นี่เลี้ยงงัวพร้อมครับผู้เฒ่าขยันครับ นี่ครับให้เบิ้งครับจ้าๆเลยครับยืนกินเฟืองกันเลยนี่ครับยืนกินเฟือง เนี่ยกินเฟืองเลยนะครับนี่ เอาสำนีก็เนาะครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษี กดไลค์กดแชร์ผมนั่นเลยครับสวัสดีครับ